สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นลายดอกไม้ลายนี้กันนะคะ ลายนี้ก็จะมีชื่อเรียกว่าดอกพิทูเนียนะคะ จะเป็นแบบริบบิ้น3เส้นนะคะ ขนาดดอกน่ารักกระทัดรัดมาก ลายนี้ไม่สามารถใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เพราะว่ามีขนาดที่เล็กนะคะ สำหรับใครที่ชอบทำแบบริบบิ้น3เส้นคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะ มาลองทำตามกันดูนะคะทำง่ายมากๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำนะคะ แล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของริบบิ้นก่อนเลยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้วันนี้ก็จะเลือกใช้เป็นของตาละคังเหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะเป็นแบบริบบิ้นเนื้อทรายนะคะ เราจะเลือกใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์ 2 จำนวนทั้งหมดนะคะ 3 เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ 75 เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นให้เป็นปลายแหลมแบบนี้นะคะ ทั้ง2ด้านเลย เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่ายนะคะ ต่อมาก็จะมาเริ่มลงมือพับกันเลย โดยที่เรานะคะจะพับริบบิ้นเหลื่อมกันนะคะ ประมาณนี้เลย ความยาวที่พับนะคะ ก็จะวัดจากปลายตรงนี้ถึงปลายตรงนี้ ให้ได้เท่ากับ 1 นิ้วพอดีนะคะ เสร็จแล้วใช้มือซ้ายกดปลายของริบบิ้นเอาไว้นะคะ มือขวาอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะกดตรงกลางให้เป็นรอยพับไว้ แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะพลิกกลับด้านริบบิ้นขึ้นมา เราจะเอาริบบิ้นเส้นยาวนะคะ ขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้ แล้วทีนี้ก็จะนำริบบิ้นนะคะ มาขึ้นฐาน โดยที่เราจะแยกเอาเส้นที่1ออกมา จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ตั้งไว้แบบนี้เลย เสร็จแล้วก็เอาเส้นที่2มาคล้องเข้าไป เส้นที่1 เอาเส้นที่3เส้นนี้นะคะ จับมาแบบนี้เลย แล้วก็สอดเข้าไปในช่องที่1ตรงนี้ เราจะสอดให้ริบบิ้นขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็จับกลางออก เสร็จแล้วก็ล้วงเอาเส้นที่2เข้ามา แล้วทีนี้ก็จะดันจัดริบบิ้นนะคะ ให้กระชับเลย พอกระชับดีแล้วก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ นูนขึ้นแบบนี้เลย ทีนี้เราก็จะมาแยกริบบิ้นให้เป็น6เส้นนะคะ โดยที่เราจะเริ่มจากคู่ด้านล่างพับขึ้นไปนะคะ ด้านบนแบบนี้ พับเสร็จแล้วก็กดให้เป็นรอยพับไว้นะคะ ด้านบนนะคะ เส้นนี้ก็พับลงมา ด้านล่าง กดให้เป็นรอยนะคะ ด้านขวามือเส้นนี้ก็จับริบบิ้นนะคะ โค้งแล้วก็สอดนะคะ ล็อกเข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับเลย พร้อมกับกดให้เป็นรอยพับไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอมาถึงขั้นตอนนี้ถ้าเราเป็นมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำนะคะ ก็สามารถใช้เป็นเทปใสนำมาแปะรอบด้านบนตรงนี้ไว้ได้นะคะ กันริบบิ้นจะเลื่อนหลุดนะ ต่อมาเราจะหยิบเอาริบบิ้นเส้นไหนก่อนก็ได้ขึ้นมา1เส้นนะคะ หยิบขึ้นมาแบบนี้นะคะ ข้างหลังนะคะ เราจะคีบเอาไว้แบบนี้เลย แล้วเส้นนี้ก็มาจับแบบนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ แล้วเอาเส้นที่2ขึ้นมาทับเส้นที่1แบบนี้เลยนะคะ เอาเส้นที่3ทับเส้นที่2ทับกันแบบนี้ทั้งหมด3เส้นนะคะ แล้วทีนี้เราจะวางเส้นแรกจะเป็นข้างในสุดสีแดงเส้นนี้นะคะ เราจะวางลงแบบนี้เลย แล้วก็เอาเส้นที่4ขึ้นมาแทน จะเป็นสีเดียวกันนะคะ ต่อมาเอาเส้นที่2ในสุดเส้นถัดกันมา วางลง แล้วก็เอาเส้นที่5ขึ้นมาแทนนะคะ เสร็จแล้วก็วางเส้นที่3ในสุดนะคะ วางลง แล้วก็เอาเส้นที่6ขึ้นมาแทน สลับกันขึ้นลงนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมี3เส้นเหมือนตอนที่เราเริ่มเลย ส่วนด้านหลังจะได้แบบนี้ จะไม่มีริบบิ้นที่ต้องหยิบขึ้นแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาสอดล็อกริบบิ้นกันนะคะ ก็จะเริ่มจากสีแดงด้านในนะคะ เส้นนี้นะ เส้นแรกนะคะ วางริบบิ้นลงมานะคะ จะได้แบบนี้นะ ทีนี้เอาเส้นที่2 เส้นนี้นะ ดึงถอยมาด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปนะคะ ในช่องที่1 ข้างกันกับเส้นแรกที่เราวางลงเลยนะคะ แล้วก็ดึง จะได้ลักษณะนี้นะคะ นี่ ทีนี้เราก็จะเอาเส้นที่3 เส้นนี้นะคะ สอดนะคะเข้าไป ในช่องที่1แบบนี้นะคะ เบี่ยงออกมาช่องที่2แบบนี้เลย ลักษณะนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะดึง แล้วก็จะดันจัดริบบิ้นนะคะ ให้กระชับเลย หรือว่าเราจะดึงวนทีละเส้นแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เราถนัดได้เลยนะคะ ดึงวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะกระชับประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็พลิกกลับด้านขึ้นมาเลย ด้านนี้เราจะพาดข้ามริบบิ้นนะคะ 2เส้น ก็จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะหยิบขึ้นมานะคะ หยิบขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็นับข้ามไป เส้นที่1 เส้นที่2 เส้นที่บิดอยู่เราต้องบิดคืนทรงก่อนนะคะ นี่พาดข้ามไปแบบนี้นะคะ วางพาดไปแบบนี้นะ แล้วก็วนจากทางด้านซ้ายมือก็นับไป เส้นที่1 2 ริบบิ้นก็จะวางเรียงช่องกันมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ข้าม2มาเลย อันนี้ก็ข้าม2มาเลยนะคะ จนมาเหลือ2เส้นสุดท้ายที่เป็นเส้นตั้งแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้เราอย่าลืมนะคะ เอาเหรียญใส่เข้าไปด้วยนะคะ นี่ใส่เข้าไปนะคะ เพราะว่าลายนี้ไม่สามารถใส่เหรียญทีหลังได้นะ เพราะมีขนาดเล็กนะคะ ต่อมาเอาเส้นด้านบนเส้นนี้นะคะ สีเหลืองสอดเข้าไปในช่องที่1ตรงนี้เลย ลักษณะนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็ดึง นี่นะคะ เอาเส้นที่2เส้นนี้จับโค้งแล้วก็สอดเข้าไปในช่องที่1แล้วเบี่ยงออกมาตรงช่องที่2นะคะ ลักษณะนี้นะคะ นี่นะ ต่อมาเราก็ดึง จะได้ลักษณะนี้นะคะ ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาเลย ด้านนี้เราจะ ดึงจัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ที่เราสอดริบบิ้นก็ อาจจะไม่กระชับนะคะ ดึงด้านนี้จะทำให้กระชับกว่าด้านเมื่อกี้นะคะ กระชับแบบนี้นะคะ ประมาณนี้แล้วนะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ สอดข้ามริบบิ้น2เส้น หรือว่าสังเกตง่ายๆก็คือสอดไปตามแนวริบบิ้นเส้นเดิมเลยนะคะ นี่ข้าม2เส้นตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็ดึง เอาเส้นที่2ฝั่งขวามือนะคะ จับโค้งแล้วก็สอด นี่นะคะ ข้าม2เส้น 1 2 แบบนี้นะคะ สังเกตง่ายๆก็คือไปตามแนวริบบิ้นนะคะ เราจะสอดแบบนี้เหมือนกันให้ครบทั้ง6เส้นเลย พอครบ6เส้นแล้วนะคะ เราก็จะมา ดึงจัดอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าระหว่างที่เราสอดเมื่อกี้ ริบบิ้นก็จะเลื่อนตามนะคะ ทำให้ตัวงานของเรานะคะ ไม่กระชับนะ พอกระชับแบบนี้ดีแล้ว เราจะพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้นะคะ เส้นที่พับอยู่นะคะ เราก็ ดึงออกมาด้วยนะคะ ดึงออกมาด้วยจะได้สวยงามนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรช่วยนิดนึง นี่นะคะ แบบนี้นะ ต่อมานะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะพับกลีบด้านข้างก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นตัวดอกนะ เราจะ บิดริบบิ้นลงไปด้านหลังแบบนี้นะคะ นี่บิดลงไปข้างหลังแบบนี้นะคะ ให้ ขอบตรงนี้ชิดกันนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็กดให้เป็นรอยพับไว้นะคะ เสร็จแล้วโค้งไปกลับขึ้นมา แล้วก็สอด นี่นะคะ นี่ด้านหน้าของเส้นที่เราทำแบบนี้เลย แล้วทีนี้เราก็จะดึงให้กระชับนะคะ พร้อมกับกดให้เป็นรอยพับไว้นะคะ แบบนี้เลย ต่อมาเส้นที่2ก็เหมือนกัน ก็บิดริบบิ้นไปข้างหลังนะคะ แล้วก็ พับลงให้ชิดกันนะคะ กดให้เป็นรอยแบบนี้เลย โค้งไปกลับขึ้นนะคะ ไปกลับขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็สอดเข้าไปช่องด้านหน้าแบบนี้เลย นี่นะคะ เราก็ดึง แล้วก็กดให้เป็นรอยนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะทำเหมือนกันนะคะ ให้ครบทั้ง 6 เส้นเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นเข้ามาอยู่ตรงกลางแบบนี้ทั้ง 6 เส้นนะคะ ต่อมาเราจะหยิบเอาริบบิ้นเส้นไหนก่อนก็ได้ขึ้นมานะคะ 1 เส้นนะ เราจะทำเป็นทรงดอกแล้วนะคะ นี่หยิบขึ้นมา 1 เส้น เอาเส้นที่ 2 ขึ้นมาทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 เราจะทับกันมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ให้หมดทั้ง 6 เส้นเลย นี่นะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะใช้มือซ้ายนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะใช้มือขวานะคะ จับ ทีนี้นะคะเราก็จะใช้มือขวานะคะ จับตรงกลาง มือซ้ายจับฐานเอาไว้แบบนี้นะคะ พร้อมกับค่อยๆนะคะ หมุนริบบิ้นลงไปนะคะ เนี่ย ถ้าตรงนี้นะคะ ห่างแบบนี้เราก็ดันเข้าไปแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ละกลีบนะ เราก็ดันเข้าไปแบบนี้ให้ชิดนะคะ แล้วทีนี้เราก็ค่อยๆใช้นิ้วโป้งนะคะ กดตรงกลางลง พอเราดันเสร็จนะคะ กดตรงกลางลงให้ชิดกับตัวฐานเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆหมุนริบบิ้นนะคะ ประมาณ 1-2 รอบนะคะ อันนี้รอบที่ 1 นะคะ ต่อมารอบที่ 2 นะ นี่นะคะ หรือว่ารอบครึ่งก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เราถนัดได้เลย ตัวนี้เราตัดริบบิ้นมาเผื่อนะคะ หมุน2รอบก็ได้นะคะ ต่อมาปล่อยออกมานะคะ เส้นแรกปล่อยออกมาแบบนี้นะ แล้วทีนี้เราก็จะ บิดริบบิ้น ลักษณะนี้นะคะ บิดลงไปแบบนี้ แล้วก็โค้งปลายกลับขึ้นมา เสร็จแล้วเราจะสอดตรงกับสีของเขาเลยนะคะ นี่นะ สอดตรงไหนก่อนก็ได้ทุกคน ไม่ได้จำเป็นนะว่าต้องสอดตรงกับสีเขานะคะ นี่เราก็ดึงนะคะ กลีบที่ได้นะคะ จะเป็นประมาณนี้นะ ต่อมาเส้นที่2ก็ปล่อยออกมาเลย แล้วก็บิดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งไปกลับขึ้นมา สอดตรงกับสีของเขานะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ จะทำได้ง่ายมาก ถ้าเรา เลือกสีเหมือนกับที่แก้วเลือกนะคะ จะได้ทำสีเดียวกันไปพร้อมกันเลยนะคะ นี่ บิดแบบนี้แล้วก็โค้งไปนะคะ แล้วก็สอดลงไป สอดไปตามสีของเขาเลยค่ะทุกคน เนี่ยแบบนี้เลย เนี่ยก็ตรงกัน กับสีส้มนะคะ สังเกตง่ายๆก็คือสอดไปตามแนวเส้นของเขาเลยทุกคน เขาก็จะไป ตามเส้นของเขาอัตโนมัติเลยนะคะ เนี่ยตามแบบนี้นะคะเหมือนกันเลย ให้ครบทั้ง6เส้น เสร็จแล้วเรียบร้อยดอกที่ได้จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาดึงปลายของริบบิ้นนะคะ ดึงให้กลีบดอกของเราเท่ากันนะคะ จะได้ทรงดอกที่สวยงามนะคะ ค่อยๆดึงวนทีละเส้นแบบนี้เลย นี่นะคะ สัดแต่งจนกว่าเราจะพอใจนะคะ ในขั้นตอนนี้นะ พอเราเห็นว่าเท่ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านมา แล้วเราก็จะมาสอดเก็บปลายที่เหลือโดยที่เราจะตัด ทิ้งไปก่อนนะคะ นี่นะ ตัดออกไปแบบนี้เลย นี่นะคะ ประมาณนี้นะ ให้เท่ากับตัวฐานด้านล่างนะคะ เวลาที่เราสอดออกไปแล้ว จะได้ไม่โผล่ออกไปด้านข้างนะคะ ก็ตัดให้เท่ากับตัวฐานเลย ง่ายๆนะคะ ตัดให้หมดทั้ง6เส้นเลย เสร็จแล้วเราก็จะสอดริบบิ้นนะคะ ไปตามแนวเส้น แบบนี้นะคะเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้ง 6 เส้นเลย เสร็จแล้วเรียบร้อย ข้างหลังเราจะได้แบบนี้นะคะ นี่น่ารักมากๆเลย ดอกพิทูเนียแบบริบบิ้น3เส้นนะคะ ลายนี้สวยและก็น่ารักมากๆ อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะสำหรับใครที่ชอบแบบริบบิ้น3เส้นนะคะ น่ารักมากๆเลยถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย